ไม่เอาขี่ช้าง โอ้โ
พูดเล่นพูดจริงแล้วทำไม
ไม่เอา
ห
มั่งนะกายนะ
ไม่เอานะ
อืม ไม่เอาหนีหนีหนี
เอาสักเอาสักถุงสิ
เขาขี่มันนวด มันนวด
ไปใส่ต้นไม้นะ
มันนวดสิป้าเอา
ครูจะได้มาเอา
อืม นี่กูมาสิปวดปวดปวดกลัว เอาอีกรอบหนึ่ง เอาอีกว่าเอาอีก โอ้ย ไป ลุย อืม
มันไม่ออก ออกเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วมันไม่ออกถ้าฝนตกไม่ออกหรอก ฝีมือไหม
ฝีมือสิ
แค่นั้นจบ
ถ้าเป็นวี อาร์ เนี่ยมันมันจัดเป็นยังไงพ่อ
ไม่ได้ ร้อนแข็งทื่อเลย เข้าโค้งอย่างนี้เนี่ยสั่นงิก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 เลย
ถ้าเอคอร์เนี่ยมันก็ตืดตืดไหมพ่อ มันร้องดิ้นตืดตืดไหมพ่อตอนเข้าโค้งอ่ะ
ร้องเนี่ย
มันดังตืดตืดไหม
แต่ของเราเนี่ยมันมาตรฐานเนี่ย
ตืดตืดตืด
เข้าโค้งเข้าตรงนี่โอ้โห
ตืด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 เฮ้ยดิ้นดิ้น
นิ่ง
เอา โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่สบายกันเหลือเกิน
ไอ้คอร์สหายหัวไปไหน
จอดคากันแล้วไง
ก็ตัวเองนั่นมาตัวเองใส่เขามา
ไปอีก
ไม่เห็นเลยหายหัวไปเลย
ไปไปหนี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 
กายเล่นไปนอก
มันหายไปเลยนะเข้ากีบเมฆไปแล้ว เออผักกูดนี่มันต้มยำอร่อยเนาะเอาต้มจืดเนาะ
ถ้าภูเขาขาวคุณสิทธิ์ พาขับอันติดทางเขาใหญ่โหดสัตว์ใช่ไหม
พี่หนึ่งบอกว่าไงนะ
อืม
บอกเท่าสารพัดพิษอย่าซ่าเกินอายุเหรอ
ลงเขาแล้ว ลงเขาได้หมด คือ
ครูต๋อมว่าไงครูต๋อมบอกให้พูดกับพ่อบอกดีๆเพราะๆเดี๋ยวแม่ได้ยิน
อืม
เห็นไหมครูต๋อมเขาสอนไหมเขาเป็นครูอ่ะ
อืม ได้ ครูก็ต้องสอนลูกศิษย์นักศึกษาเอ็นแบกสิ ครูต้อง
ครูต๋อมก็เป็นหัวหน้าภาควิชาภาษาไทยนะ
ได้แล้ว ต้องเป็นครู
ครูแคทสอนคณิตศาสตร์
ต้องเรียกครูแล้วนะไม่ให้เรียกพี่แล้วต้องเรียก
แล้วโรงเรียนแคทเขาสอน
ครูครูตอม
มัธยม
ครูแคท
ครูต๋อมสอนประถม
แคทก็โดน โดนแล้ว แคทก็โดน
เบาๆไม่มีอะไรจะวีดวีดไหล
ปิดไป แม่งไปกัน
เออ
ถ้างบประมาณผ่านพะนะ เพิ่นสิไปร้องกันศาลปกครองพะนะ เอา มันมีอยู่ตีสนองงบประมาณผ่านสภาแล้วไปร้องศาลปกครองวะ กูมาสิเงินเตี่ย
เออเลย
เขามาสิเงิน ผ่านสภาแล้วเขาประกาศใช้ได้เลยไง อำนาจอยู่ที่รัฐบาลฝ่ายค้านไม่เกี่ยวอะไร เล่นการเมืองเป็นบกสน ฝ่ายชายก็น่าจิทอกระดอตากแดดอยู่บ้านฝ่ายหญิงก็น่าจินอนทางขาตากแดดอยู่บ้าน
เบรกได้
เป็นผู้แทนมาได้ยังไงอายเขาชิบหาย บริหารราชการแผ่นดินยังไม่เป็นเลยจะมาเป็นรัฐบาลได้ยังไง ไม่เข้าใจฝ่ายบริหารเนาะ
ลูซีเนาะ
อู้ขี้ไล่ คนนี่ กูละเสียดายสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยหาเมื่อกูอายคนชิบหายเลยโชว์โง่ไง
เกือบ
โง่ป่านนี้ยังมาเป็นผู้แทนอีกโอ
สนุก้
ยกูเมื่อยน้ำ
ทำยังไงเนี่ย
กูเสียดายสิบสี่ล้านเสียงที่เขาย้อนบัตรเดี๋ยวมึงได้หาทางมึงไง
ขับรถยังไงวะเนี่ยขับรถ
โง่ก็โง่เกิน ไม่อายชาวโลกเขาเนาะ ในรัฐธรรมนูญเขาก็บอกอยู่แล้ว
เออ
เสียงข้างมากอ่ะ
ลามไปต่อเลย
โอ้ยแต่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 
โค้งไม่ได้
แขกข้าปากกามันก็
เลิก
โดดงับเอาเลยแหละ แสดงว่าไม่เข้าใจอะไรเลยเล่นการเมือง คานแม่งตะพึดตะพือ
เป็นห้าทับแปด
กูเห็นแล้วกูเมื่อยน้ำเลย
ห้าทับแปด
นี่มันน่ามาตรงไหนรู้ป่ะก็ตรงนี้เลย
คำชัว
เขียว ขจี เข้าใจยัง
เกือบลงชนรถ
กูเรื่องไอ้มันบอกถ้าถามใครว่ามันยังไม่ได้อายุราชการแล้วมันก็ลาออก
ไอ้เจียว
มันบ้าไง
มันขามันไม่ดีมันเส้น
ดีไม่ดีแต่มึงทนมาได้กี่ปี
เออแต่มัน ฉันก็ถามแล้วว่ามันไม่น่าจะอายุถึงห้าสิบและอายุราชการมันก็ไม่น่าจะถึงยี่สิบห้า
เออ
เพราะว่าฉันก็ว่าอยู่ว่ามันไม่น่าจะถึงห้าสิบ
มันต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืมพอแล้วก็เลยถามเจียวว่าอายุราชการสแลชอายุตัวครบแล้วเหรอยังค่ะมันบอก
มันไม่ได้
เอา
เงี้ย
โอ้ ถ้าเอาออกไปฆ่าตัวตายตัวนั้น มีผัวไหมล่ะ มีลูกไหมล่ะ
อืม
อ๋อไม่เป็นไร พ่อแม่ก็มีตังค์ ก็ได้กปคละ
ฉันว่ามันก็น่าจะจะถึงอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
ถึงไม่ถึงมันไม่ลาออกหรอกเธอ
เออ
ไอคนที่พูดก็ไม่รู้จักข้อเท็จจริงไง
แต่แต่อายุน่ะไม่น่า
แต่ยายนางเนี่ยไม่ควรไปงงเงื่อนอยู่นั่น
แค่อ่อนก็ได้
ถึงแล้วไง
ทำบ้านเจ้าของเปล่า
แกเอาไว้เบิกแกมั้ง
ๆหัวกับเบิกได้ตัวละ
อ้าวแล้วจะไปอยู่ทำหอกอะไรล่ะ
หัวกับเป็นผู้
เออ
ไอ้แบบว่าผัวเป็นผู้แบบว่า
บาดเจ็บหลายราย
ไอ้ ไอ้ ละไอ้เกษียณมาบอกว่าได้เยอะได้หลายล้านไปกู้สหกรณ์ ส่งลูกเรียนนั่นธุรกิจบัณฑิต
ขี่คุย มีแต่คนคุย
อัน พ่อผัวเขาเป็นอิสลามเนาะพ่อแม่ผัวต่างคนต่างไปมีใหม่ บัดนี้ก็บัดนี้สรุปแล้วต่างคนต่างทิ้ง ทิ้งคนเก่ามามาอยู่แต่กับลูก
อืม
แม่แม่อยู่กับพี่สาว ป๋าอยู่กับพี่นาง
อืม
ป๋ากินบำนาญ กับเกษียณไอ้ไอ้ ทหาร พี่นางเป็นคนเลี้ยงดูแต่พี่สาวเป็นคนเอาบำนาญ
เลี้ยงแม่
อืม
คือหนังชีวิตอ่ะ
เสียแต่เปรียบเขาอันทั้งปีเลยล่ะ
คือ
ว่าจะไปคิดหลายตัวให้เป็นพ่อแม่เขา
คือหนังคือหนัง คือหนังชีวิตเนี่ย
เออได้ได้ไปคิดหลายพี่พ่อแม่เขา แต่ว่าเราก็ตายแล้วล่ะป้า ไอ้เย่เป็นคนเบิ่งนะเย่เป็นคนเบิ่งเขา เอาอะไรประมาณเพิ่นเดีย แล้วก็บ่อยฟังเขาเนี่ย พี่สาวเขาเป็นคนเอาไปเก็บ อุ้ยพี่คิดหลายแต่พี่ พ่อแม่เขาก็คิดซะว่าเขาต้องเลี้ยงดูว่าผมเบิ่งไป นี่ระวังสละละ ได้ไปคิดหลาย แต่ว่าแม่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 ผัวหักสะใภ้เด้เป็นคนให้ทีเด้เป็นคนให้ทีแล้วพี่นางแล้วก็ไปกู้ ไปกู้สหกรณ์มาปลูกเองไปซื้อพี่นางเอง แต่แม่ผัวให้แล้วก็ยุมือนึงเอาสอยมาให้สองบาทนะ เธอดีกับฉันนะหาข้าวหาปลาให้ฉันกินถึงแม้ว่าเป็น อะไรก็เราบอกไปนะให้มาสองบาท ให้ก็เอา
การการ
เนี่ยเจอแล้ว
จ้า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 
ไม่ต้องไม่ต้อง
จ้าจ้าจ้าสามตัวเหรอพี่ ระวัง
เฮ้ยมึงนักเลงขนาดนี้จะเลยหาดเออ นู่นตัวตัวยักษ์เลย
ถ้าบีบแตร
ไอ้นี่ใหญ่มากเลยเนี่ย
บีบแตรสิ
อย่างนี้ไอ้นี่ต้องเอาไปแทนลพบุรี
อืม
สี่ห้าตัว
เลี้ยงเลี้ยงลูกของ
นี่ไงหนูถ่ายได้หมดเลย
เลี้ยงลูกของลูกสาวติดแน่นะ
เข้าใจยัง นี่มันเข้ามานี่หมดเลย
มาแล้ว
คอมึงเป็นอะไรกัน แล้วแล้วแล้วมันหายหรือไม่หาย
ไม่รู้ อืม
ฮะ
มันเคล็ดเหรอลูก
แล้วมึงจะไปฝึกได้แล้วมึงทำไมไม่บอกป๋า เออ
อย่าพูด
มันต้องกินยาคลายเส้นออก
กินยาคลายเส้นลูก
เดี๋ยวเย็นนี้จะเอาให้กิน
ปวดไหม
ไม่ปวด
แต่
อ่าไม่
ทายาเฉย
มัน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 
ไม่ปวดก็ไม่ต้องกินไม่ต้องไปถามมัน
ก็ได้
มันบอกไม่เป็นไรเออ
มันไม่ปวดแต่ว่าเวลามันหันมันหันไม่สนิทมันมันไม่ถนัดใช่ไหม
ๆใช่ละเงยหน้าก็ไม่ถนัด
นั่นแหละมันยังไม่หาย
เอากินยาคลายเส้นไปอย่าไปนวด
เออไปนวดไม่ได้หรอก เดี๋ยวป๋ายาคลายเส้นให้
เอาน้ำมันทาเอากินยาคลายเส้นแล้วก็น้ำมันทา
เออมันนอนหมอนอย่างนั้นมันว่าได้ไงไอ้
เป็น
เธอจะบ้าเหรอหมอนมัน
หมอนอยู่ข้างบนกับมีคือบอกมาหนู
แทบไม่ใช่หมอนนะ มันไม่เอา
สิกูเฮ็ดจังไดเนาะสู
ลงเขาเหอะอยากพูดขับรถไป ลงให้สุดไปเลย
เออ คนไม่รู้เรื่องหนุนหมอนยังไงมึงยังไม่รู้เรื่อง
นี่ไง มา วิ่งไปทางนู้น วิ่งทางขวาสวนมาทางนี้ทางทางสวนทางลูกใช่ไหมถ้าเป็นทางด่วนไปหลวงพระบางเนี่ยใครจะเป็นคนหยิบหยิบค่าทาง
เอาอีกแล้วหลวงพระบางอีกแล้ว
ค่าค่าผ่านทาง
ใครเขาไม่สนใจแล้วหลวงพระบางอ่ะ
โอ้โห
กลางเขาเลิกพูดแล้วลูกเพราะว่า
เขาไม่ไปกันแล้วทนไทยไม่ไปหลวงพระบางไม่ไปเที่ยวประเทศลาวแล้ว
ไปแต่กัมพูเดียใช่ป่ะ
เออบูเดียเขาก็ไม่ไป
มาเลย อืม ลง
พวกทำไอ้รถรับจ้างอยู่แถวหน้าด่านเนี่ยมันจะตาย เขาบอกไปโกงค่าโดยสารเขาด้วยมั้ง
อ้าวเวยเลย
เป็นลาวทำเอง
เอ
เราทำเองอีก
อ โกงค่าโดยสารคนไทยอ่ะ
อืม
เขาก็นวลเอาส่วนตัว
โดนเลย
แล้วโลกโซเชียลเธอว่ามันธรรมดาเหรอ แล้วก็ยิ่งไอ้เจ้าที่ตำรวจบ้านน่ะ เคลื่อนของแร่ อืม มาเก็บ เขาไปนอนบ้านญาติบ้านเพื่อน คนรู้จักกันก็ไปปรับจับเขา เออถ้านอนอีกคืนนี้ก็มาจับปรับเขาทั้งที่ปรับไปแล้ว
ก็ต้องไป
เปลี่ยนกันมากินบาทเนี่ยเขาก็นำมันตัว ที่มึงไปบ้านกูอ่ะ
อืม
มึงจะอยู่กี่คืนกี่ชาติยังได้เลยเขาไม่สนใจหรอกว่าแต่มึงเข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย ค่าผ่านด่านเขาก็เสียแล้วมึงจะไปเสียค่านอนบ้านเพื่อนอีกมึงบ้าเปล่าวะเขาไล่ให้ไปนอนโรงแรมโรงแรมหาอะไรเขาเบื่อโรงแรมเขาจะนอนบ้านนอก
เบาเบา เบาเบา
โอ้โห
พูดแบบนี้จะจังไหนเสีย
บ่าวเตียงกับไอ้บ่าวจันเนี่ยมันลบโพสต์ออกเลยมันอายฉัน
เขาอายเขาโกรธ
โกรธใครล่ะ
อายเฉย
เออฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรมันนี่ฉันยังไม่รู้เรื่องเลย
คนไทย โกรธว่าคนไทยไง
เอาพวกนี้มันทำ YouTube มันช่วยเหลือคน มันก็หวังเอาเงินบริจาคจากไทยเรานี่แหละที่ตกกับบ่ตกเนาะแดดเอเรอยู่ถ้าเราไปนครนายกมันจะลดเลี้ยวเคี้ยวคดหรือเปล่าอากาศ
ๆอืมคิ้วคดอยู่แล้ว
ฮะอย่าซ่าเกินอายุวันที่พนว่า
อืม
ไปไปรีบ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 เลยพ่อ
เอาจะรีบได้ไงถ้ารีบมันเกิดอุบัติเหตุหนูเขาไม่ได้กลับบ้านนะ
โอ้โห
เข้าใจยัง
เอาสิ
เออนี่ของเรื่องมันเป็นอย่างนี้
เธอกับแบบนี้แหละขับเร็วไปวีดวีดวีด
ดูว่ามันดูว่ามันดีเหรอขับรถเร็วอ่ะ
ไม่ดีหรอก
เออ
โอ้โหอื้อ
เอา มึงกูเลยเด้อมึงอย่าเวียนเวียนเด้อกูจะลาบลาบเป็ดให้กิน
แม่ซื้อข้าวสารนะ
จะถึงกี่โมงโอ้ได้อยู่อีกสองวันสองวันสามวัน
ข้าว ไม่หมดเมื่อคืนฉันก็ใส่ตู้เย็นไว้ มารวมกันอยู่
ง่วงเหงาหาวนอนมันไม่ใช่ร้อนไหนฟันมันมันเป๋ไปใส่ไงกลางคืนแล้วมันก็กัดใส่กันไงปากก็เลยเป็นแผลไงเขาเรียกเสียดสี โอ้เขียวดีจังวะ
ลงเขาโห คดเคี้ยวเลี้ยวรถคดเคี้ยวเลี้ยวรถคดเคี้ยวใช่ไหมอ่ะ
กินน้ำสิลูก หนูน่ะเปิดกินโน่นอยู่ใต้ขาหนู
เลี้ยวรถคดเคี้ยวอีก
กินเยอะๆกินไปเหอะน้ำน่ะมันไม่ติดคอตายหรอก
จ้า
ถ้าช้างจะออกอะไรจะออกเนี่ยเขาจับเขาจับได้นะ
เขาก็รีบไป
เออ
เขามีเรดาร์
จับด้วยเรดาร์เลยนะ
จำได้ มันนั่นเราจำได้
เขาบอกให้โทษแจ้งไหนก็นั่นเองเนี่ย
จำได้จำได้ เออ ไม่มีใครมากับเราสักคนหนึ่งเลย
ใครจะมาครับ มันเป็นแน่นเอเล่อยู่แถวรังสิตนู่น ข้างหน้าข้างหลังไม่มีเลยรถ อยู่ๆแขกนั่งเต็มอยู่เสือกไปปิดห้องน้ำไม่อาจ กวนตีนที่หมาเลย มันทำความสะอาดเสร็จปุ๊บมันปิดปั๊บเลย
เข้าใจว่าอะไร
ที่จริงก็น่าเห็นใจเขานะพวกนี้มันเป็นลูกจ้างโครงการเฉยๆนะ มันไม่ใช่ข้าราชการนะ
เอาเขาจ้างคุณมา
เออ
เออเขาจ้างคุณมา
ไม่ได้เลย
จะรู้จ้างโครงการรู้จ้างประจำเป็นข้าราชการคุณก็ต้องทำ
อืม เพราะว่าเขาจ้างมาไง มันไม่มีบำเหน็จบำนาญมันได้เงินประกันสังคม
อ้าวแล้วคุณคุณทำอ่ะก็งานคุณอ่ะ
อืม ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำตัว
เยียบ
ขนาดเบรกแล้วนี่ แม่งไม่เคยสนใจเลยกลางคืนเนี่ยมันควรจะทำ
ถ้าไม่ทำก็
มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย
กล้องลูกก็อะไรดีหันฟืบเลย
อืม
มันต้องหันฟืบอ่ะพ่อ เฮ้ย
เนินหอม ด่านเนินหอม ขอจะออกทางนี้
โดดเกาะกระโดด
ออกทาง นครนายกนี่
ลงแล้วจ้า เดี๋ยวไอ้ตาคนนี้มันทำอะไรอยู่
มีบ้านพักบ้านหยังให้เสร็จสรรพ
เรามาถ่ายรูปตรงนี้แล้วรอบนึง แล้วแบบนี้
มาแล้ว
พี่ไม่ไปส่งผู้ชายแล้วก็ไป รออยู่เซ็นทรัล
Goodbye.
บายบาย